โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ เป็นชื่อเซิร์ฟว่า Society นะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ คนเล่น100 บวกนะครับ เข้ามานะครับ เราก็ทำการกดช้างก่อนเลยเพื่อรับของรางวัลนะครับ เป็นของรายวันนะ ได้น้ำอาหารเงิน 1,000 นะครับ พอเข้าเมืองมามันจะได้ของนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู จะได้อัตโนมัติเลยนะ พอเปิดมานะครับ ก่อนแรกเลยที่เราเข้ามาเราจะได้อันนี้ คืออะไรไม่รู้ เรากดใช้ก่อนเลย อ๋อ เป็นกระชารถนะครับ โอเค เมื่อกี้เปิดได้รถแล้วนะครับ แล้วก็มีกุญแจตู้เซฟ กุญแจตู้เซฟนี่เขากุญแจตู้เซฟผู้เล่นใหม่นะครับ เขาแจกมาให้7 วันนะ แล้วก็มีปิ่นโต น่าจะเป็นปิ่นโตเล็กมั้ง แล้วก็เป็นขวดน้ำโทรศัพท์นะครับ แจกมาประมาณนี้เลย มาดู F1 กันมีอะไร มีโทรศัพท์ F2 กระเป๋านะครับ F3 เป็นเมนูแบบนี้นะ พิมพ์หาได้สบายนะครับ F5 เป็นวงล้อนะครับ F6 ไม่มีอะไร F7 7 ไม่มีอะไร F9 อุ้มนะครับ F10 ไม่มีนะครับ F11 ไม่มีนะครับ โอเค เราเดินมาที่กาลาดนะครับ ก็จะเจอกับป้ายแก๊งแต่ละแก๊งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ป้ายแก๊งแต่ละแก๊ง โอเค แล้วก็เจอกับชื่อเซิร์ฟ แล้วก็หลอดไฟแสบตานะครับ แต่ผมพาไปดูร้านรถนะครับ มาถึงร้านรถแล้วทุกคน ถึงร้านรถแล้วก็จอดนะครับ กด U แล้วกดเอามาดูรถกันนะครับ ในรถผู้เล่นใหม่ 2,000 นะครับผม นี่เป็นรถมอไซค์นะ แล้วก็มีจักรยานด้วยเมื่อกี้ รถก็จะเลื่อนให้ดูประมาณนี้ อันนี้50 โลนะครับผม 50 โล แล้วก็คลาสสิกนะครับ ก็มีสปอร์ตนะครับผม เห็นเขาบอกว่ามีรถโปเกมอนด้วยอ่ะ โอเค ดูรถเรียบร้อยละ ก็ประมาณนั้น ก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีรถมอสนะครับ รถมอสน่าจะเป็นประมูลนะครับ โอเค ไปดูสนอกัน โอเคครับท่านผู้ชมผมก็ มาถึงสอนอแล้ว เป็นสอนอตกแต่งตรงที่จอดรถนะครับ ทางเข้าก็จะแบบใหม่นะครับ นี่ มันก็จะเลื่อนลงแบบนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมรถโคตรเท่อะ รถโคตรเท่อะในสอนอก็เป็นแบบใหม่นะครับผม ผมพาไปดูโรงพยาบาลเราก็มาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะครับผม จอดรถตรงไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เป็นโรงพยาบาลแบบใหม่นะครับแล้วก็เดินเข้าไปดูกันเลย นี่เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ โอเค นี่ครับโรงพยาบาลใหญ่เดินเข้ามาก็เจอหมอผู้หญิงสองคนยืนอยู่ เดินมาทาง ซ้ายก็จะเป็นที่นอนเตียงนะครับ ก็มากด E เพื่อนอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟให้ฟังนะครับผม แค่กรอกบริษัทก็เข้ามาได้เลยนะทุกคนอาวุธเข้าแล้วนะใครจะขึ้นแก๊งต้องใช้แหวน5วงนะครับฟาร์มง่ายนะไม่เป็นไรซื้อขาย OC ได้ OCIC ได้หมดนะครับแก๊งหน้าใหม่ฮะ5คนนะ แจกรถนะครับผมกุญแจตู้เซฟเล่นใหม่7วันนะที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็มี สวัสดิการดีๆสำหรับแก๊งนะ มา5รับ2คันไป10คนรับ4คันไป15คนรับ6นะครับ20คนรับ8นะครับถ้าวอสภาหรืออะไร นอกสภานะครับ วอชิงเงิน OC นะครับหมัดล้วนนะ ครับมีแรงด้วยแรงของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ชิงเงินนะ เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมากเลยแล้วก็เขาก็อัปเดตตลอดนะเซิร์ฟเนี้ยดีด้วยสังคมโคตรดีนะครับแต่ผมไปพาท่านผู้ชม ไป ดูอาชีพที่ผมจะแนะนำนะเดี๋ยวผมให้ดู map ก่อนเลย map เป็นแบบตัวเลขนะครับแล้วก็ อาชีพ มันจะเป็นรูปภาพแบบนี้เลย เข้าใจง่ายนะครับเด็กๆดูรู้เรื่องนะครับใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับโอเคเราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับอันนี้คือที่ขับรถส่งของผมจะอธิบายนะครับเรา กด E ตรงนี้เพื่อเบิกรถบรรทุกไปส่งของนะครับ อันนี้มันจะวิ่งช้าหน่อยแต่มันได้เงินเยอะนะครับ อันนี้วิ่งเร็วหน่อยเป็นรถ ตู้ธรรมดานะครับ นี่มอเตอร์ไซค์เร็วเลย แต่ละงานจะไม่เท่ากันนะครับ การไปส่งจะไม่เท่ากัน แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราใช้ 1,000 บาทนะครับ แล้วเราก็เขาจะเปลี่ยนชุดให้เราเลย เปลี่ยนชุดให้เราแล้วเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาให้ตรงนี้ ให้เราทำการขับรถไปส่งตามจุด ที่เขาบอก มันก็จะมา GPS ให้เลย นี่ครับ มันจะไปส่งตรงนี้ ไป พอท่านผู้ชมมาถึงจุดนะครับ มันก็จะมีชุดฟ้าให้เราเข้าไปนะครับ ให้เราจอดตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ลง แล้วก็กด E กด E ใกล้ๆ กด E เสร็จ ใช่ไหม เราก็เดินมาตรงนี้ นะครับ จะเป็นจุดฟ้าๆเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ทำการส่งเรียบร้อยได้200 บาทแล้ว เป็นไง แต่มอเตอร์ไซค์มันจะได้น้อย แต่ว่ามันไวนะ แต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆ รถบรรทุกแนะนำสุด รถบรรทุกเลย อาชีพนี้แนะนำ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพตกปลานะครับ ผมก็มาถึงที่ตกปลาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ต้องตกใจนะว่าเสียงอะไร เป็นเสียง Adopt นะครับ นี่ครับตกปลา ผมแนะนำให้มาตกตรงนี้ เพราะที่ขายมันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ขายอยู่ตรงนี้นะ เราก็เดินมาตรงนี้ ทำการ กด F2 เพื่อ กดใช้เหยื่อนะครับ แล้วก็กดใช้เบ็ด โอเค ทำการกดใช้เบ็ดนะครับ แล้วก็รอนะครับ มันจะขึ้นมาให้เรากด F นะครับผม เดี๋ยวรอก่อน นี่มาแล้ว F นี่กด F เราก็จะได้ปลานะครับ เราก็จะได้ปลามาหนึ่ง ได้ปลามากี่ตัวนะ 2 ตัวนะ แล้วก็มี อ็อบเจกต์ โผล่ขึ้นมาโคตรเท่นะครับ แล้วก็ มาขายตรงนี้นะครับ ขายทีละ5ตัวนะ เดินเข้าเดินออกวงนะ ใครมีเยอะอะ เอ้า มันต้องครบ5ก่อนนะครับ ถึงจะขายได้นะท่านผู้ชม นะ กดใช้เหยื่อ กดใช้เบ็ด โอเค นี่ แล้วเราก็มีได้น้ำอาหารด้วยนะครับ เขาแจกนะ นายกแจกน้ำอาหารทุกชั่วโมง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้อ่ะ ครึ่งชั่วโมงมั้ง อุ้ย ได้11ตัวแล้วแป๊บเดียวเอง เอามาขาย นะครับผม นี่ ได้44บาทนะครับ แล้วยืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พักผ่อน ถ้าใครไปฟาร์มมาหนักๆ ถ้าใคร ชอบเมืองนี้นะครับผม ก็สามารถเข้ามาได้ Discord ใต้คลิปเลยนะครับผม แค่กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าได้เลยนะครับผม และอย่าลืมติดตามผมด้วยนะ กดไลค์ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม เจอกัน จะไปเมืองไหน รอดู บ๊ายบาย